สบายดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเด้อ
เบิดละเบิด สบายดีพี่น้องสุขุทุกคน กินข้าวแลงจ้า ข้าวเฮานะ
เป็นแบบนี้
เป็นอะไร
อ่ะ กินได้อยู่ กินขนมเลยแนวนั้นแล้วบ่กินข้าวกินน้ำเจ้านะเป็นแนวนั้นเพิ่นก็เจ็บท้องเจ็บไส้นางลุง
แล้วก็อยากอีก
เออ มาแม่ เอานี่แม่ป้อนเนี่ย ปิ้งไก่ตำแตงเด้อจ้า
อ้าวแล้วบอกบ่มีไข่พะโล้
ตำหมักแตงสาวอ่อนหน่อยนะพี่น้อง
เอาไปซื้อตอนนั้นทันเดียวละ
สาวอ้นน้อยเพิ่นน่ะกินวัง4 โมงนี่พี่น้อง5 โมง เพิ่นเลยบ่อยากตำหมักแตงให้แล้วก็อยู่ในเฮือนพุ่นแหละ เพิ่นกินข้าววังหัวค่ำหั่น แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
แซ่บบ่กินอีกเอ้า
เรากับบอลค่อยเยอะ
ข้าวเนาะ
ม่วนขนาดเนาะเฮือนหลังนะ
เขาเปิดเพลง
เพลงลาวเป็นหยัง ข้าวเฮานะ
ชื่อเนาะ
เลยอุ่น
นั่งนี้
อืม แซ่บพี่น้อง
น้องเลี้ยงปิ้งเป็ดบ่
เป็ดตัวหนึ่งเป็ดอีแม่ได้พา
หือเป็นเฮือนฮะ เอาจังมาคำ กินปิ้งเป็ดมาแล้ว
ผมบ่ได้ค่อยกินดอกกินแต่เลือดแปลงมัน
เอ้า
เพราะมันคนหลายเนี่ย
เต็มเฮือน
เต็มเพื่อนเลยพี่น้องพี่น้องนะ
แต่เฮาก็ว่าค่อยๆนะยันแต่ FC ได้ยิน
ก็กินอยู่กับ ก็มีสามเป็ดแล้วก็ลูกสาวเพิ่นสามคนพี่น้อง
ทางเป็ดก็มากินน้ำบ่
อืม แล้วก็ ตุกไปเห็นนะ แล้วก็ออก อะไร ตอนเดียวพี่น้อง
จะเว้าให้เข้าใจเนี่ยเฮ้ยจะเว้าเพียง
เราก็เอาลูกสาวมากินมา ลูกสาวผู้ใดครับเชิญมา
เออเออ เราบ่ฮู้เรื่องนำดอก พาลูกสาวหันมากินอยู่หัน
ลูกสาวกับบ่ได้ใหญ่ดอก รุ่นน้องอิหยัง น้องลุง
ลูกสาวเสิร์ช
แม่นบ่จะเว้าแบบว่าแต่ปิดบังหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง ก่อนมันนี่ก็ สองคนนะครับบ่ค่อยถือกันนะแบบ เจ้าก็ฮู้ติเคยเห็นติ
บ่เคยเห็น
เรา
สาวเสิร์ชนะฮู้จักอยู่
เออเชิญนะ
งูลอยเข้ามาในเรือน ตัวน้อยๆเหรอ
งูอีกครับ
หน้าฝนน่ะงูมาแล้ว จักแล้วจักงูหยังแล้วไล่ไปซื่อๆ ไล่ไป ก็ไปแล้ว
แต่กับบ่แบบนั้นนะพี่น้องคือบอล ต่างเพศเพิ่นก็มีซองนะพี่น้องซองเมีย พอตอนนั้นนะ ก็นั่งนำเพิ่นหน่อยหนึ่งกับเอ้ยน้องนะ ก็เลยก็มาคำหน่อยหนึ่ง แต่บ่มีปัญหาดอกกันนะบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง
อิ่มแล้วลูก
เรื่องผู้ชายผู้สาวบ่เด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อลิขิต ถึงหน้าลูกหน้าเมียบ่แม่นหยังดอก
เออ
หนึ่งมาก็ ลูกชายกำลังสิเกิดแล้วพี่น้องเอ้ย ก็แบบนี้แหละคนเอ้ย แต่เรื่องผู้แสบผู้สาวก็น่าเนี่ยบ่เคยแตะต้องนะพี่น้องเด้อแม่นอยู่เพิ่นพ่อ ขอโทษบ่อนุญาตเรื่องพ่อเด้อพี่น้องเป็นคนละเมียแต่ก็น่าก็สิบ่ เอาแบบอย่างนะแบบว่า เฮ็ดคิดถึงลูกหน้าเมียตลอด
ฟังเอาพี่น้อง
แท้เลยว่าจังข่อยนะ
มื้อนี้กินยาไปซองบ่ฮะ
เอาแต่ ข่อยสิเว้า FC เข้าใจแต่บางท่านเพิ่นก็ ให้ย้านนะย้านแบบว่า
ผัวเมียจะผิดเถียงกันหลายปานใดกะ คัน หลักมี ผู้น้อยแล้วหับบ่ได้
แม่นละข้อยก็ย้าน
ตัวอื่นก็ยังอดได้อยู่
ข้อยก็ย้านจุดนี้แหละพี่น้องเอ้ยกะนะก็ แต่กะนะก็บ่ให้เป็นแบบนั้นจ้ะเห็นว่าไปดึก ก็บ่เคยมาค่ำฮอดแบบว่า10 โมงก็บ่ บางเทื่อเคยมาอยู่บ่
เคย
เทื่อเดียวน่ะติ
อืม
ตอนอยู่กับสาวแปง ก็เคยอยู่พี่น้องก็
นางน้อยอิ่มแล้วเด้อจ้าขออนุญาต
แต่ 12 โมงหรือบ่ายโมงนี่ก็น่าก็บ่เคยเนาะคันว่า
หายำ
บ่เคยเลยพี่น้องเอ้ย ที่คิดฮอดลูกหน้าเมียตลอดมันก็น่านะ แม่นอยู่ขนาดเพิ่นนอนเฮือนแม่ยังนอนบ่หลับเลยวันนี้ คิด เมียย้าน มันบ่แน่นอนนะพี่น้องเนาะ ย้านโจรย้านขโมยบางเทื่อก็ หนึ่งมาก็แฮ่งท้องก็น่าแฮ่งเป็นห่วงตัวนี้
ให้พ่อเว้าก่อนลูก มื้อนี้พ่ออยากเว้าให้พ่อเว้าก่อน
ย้านอีหลีแต่วันนี้ข้อย
คนน่าอยากเว้า โอเค ที่ให้เว้า
กินข้าวกำลังแซ่บเนาะ น้องบัดจากลาเลยพี่น้อง
ไปกินเลย
ยังบ่อยากให้ลาดอกแต่บอกว่า7 ปีบ่แม่นแต่อยากบอกว่า
7 ปี
<laughs>
แต่อยากบอกว่ามา
7 นาท
กับลูกคือกัน
ี
7 นาที
แม่สิจะได้ เท่าเมฆออกมาแล้ว
อีหยัง
แบ่งลูกเพิ่นลูกโตได้
แป้งน้อยอีหยัง
ต้องหักเท่ากันนางลูกก็ต้องซ้ำกันเพราะว่าเด็กน้อย
แป้งน้อยอีหยัง
โอ้ยก็น่าบ่เคยบ่แม่น
เขาสิเสียความรู้สึก
บ่เคยลำเอียงเลยพี่น้องเอ้ย ก็น่าบ่คิดแบบนั้นพี่น้อง คิดว่า
เจ้าก้าวเขามาเป็นพ่อแล้วนางลุงก็เอิ้นเป็นพ่อแล้ว
ในเรือนเนี่ย ลูกหลานแฮ่งหลายเนี่ยก็น่าต้องฮักแบบนั้นนะพี่น้องก็น่าแฮ่งผ่านมาแบบว่า
เจ้าก็ต้องหักซ้ำกัน
ลูกหลานเต็มเรือนแต่เก่า แต่เคยบ่เคยว่าแพ้ผู้นั้นนะซังผู้นี้เวลาก็น่าให้ก็ ให้ลูกหลานพี่น้อง แฮ่งดีมาได้ลูกนะพี่น้องก็น่าก็สิ เออ
ปรับปรุงตัวเอง
อีกอย่างหนึ่งลูก
เจ้าเป็นเด็กน้อยอยู่สอพ่อแม่เว้า
ก็ต้องมีความรับผิดชอบเนาะ ต้องทำให้เด็กน้อยเพิ่นเชื่อถือในตัวผู้ใหญ่นะพี่น้อง
แน่ใจนะ
ก็น่าบ่เคยหักหลังซังเบี่ยงดอก ต้องฮัก เสมอพี่น้องแบบว่าเด็กน้อยก็น่าให้รู้สึกแบบเด็กน้อยนะเขาเป็นคนแบบใดแบบใด เวลาเว้าอยู่ หาอยู่
น้ำเย็นมากิน
บ่มีน้ำเย็น
เดี๋ยวไปเอาในตู้เย็นพุลูก
ไปเอาไหมล่ะ
แต่ก็น่าสิเข้าถึง
หาจังหน่อยเอาเห็ดเชียอีกได้ละ
นิสัยเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย แบบใดแบบใด คือว่าแหละฮักแม่ก็ต้องฮักลูกพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยแฮ่งดีก็น่านี่สิบ่อันนั้นนะ ที่ฮัก ดีแหละ
ดีแล้วล่ะเฮ้ยเอ้ย
เป็นความจริงเลยเนี่ย
เออได้ยินแนวนี้ก็ดีใจ ผู้เป็นเมียหัน
อืม
โอ้ยดีใจเด้
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็
เอาลาไปก่อนพี่น้อง
เอาไว้ตอนนี้ก่อนนะพี่น้องคลิปหน้าเจอกันเด้อพี่น้องเด้อ
ขอลา
<laughs>
ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นเด้อพี่น้องเด้อที่
นาง
เข้ามาติดตาม
ฝากช่องน้องคนน่ารักด้วยจ้ะ
ลุงนาภา สาวเซโนเด้อพี่น้องเด้อ
กาหน้าตาอ้น อ้นมหาไซครอบครัวสาวผู้ไทยในเด้อจ้า ลาไปก่อนจ้า